ยังจะมาอีกเหรอหมดเนี่ย
มึงเอาตามที่เขาแนะนำดิวะ อ่าเรื่องอะไรอ่ะ โยชิไหมเออเผื่ออะไรจะดีขึ้น
ลุยจีอีกแล้วไหมเนี่ย เออเจอคู่ใหม่แล้วเว้ย
เออเราเจอเราเจอลูจิด้านด้านมืด
ถ้าเราเกมที่เราสู้บอทไม่ได้วะ
<laughs>
มันเวอร์เกิน
แล้วก็เวอร์เหมือนมันดิพี่เรามีตั้งสามคนด้วย ดูดิตุ้ยนุ้ย
ความ เอ้ยสีนี้สีนี้มองง่ายอยู่นะ
มามามาตุ้ยนุ้ยบน
ตุยหนุย
โอ้ยพลาดอีก
อย่า
โอ
อุ้ย
้
อู้ อ้าวไม่ดู replay กูด้วยเหรอ
ไม่แต่ประตูมันกากเกินพี่ ไม่ดูไม่ดู
เราเล่นเต็มที่เว้ย
เอ้า
นี่เนี่ย ไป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  อึ๊บอ่ะ
โอ้พลาดอีกแล้ว
อย่าให้มีครั้งที่สอง
พลาดอีกแล้ว
เออ
เอาบอลอยู่ไหนนี่เอาบอลอยู่ที่หน้าประตู เออสวยกิน อืมออกไป เอ้ยเข้ามาแล้ว
เออ
สวย
เออ เฮ้ยหรือว่าอันนี้มันเป็นสีนำโชคของเราปะ อ่ากูเปลี่ยนได้เผื่อใครจะเล่น ไอโยชิ นี่ นี่ เออ เออ เออเออเอาใช้กล้วยแม่งเลย
โอ้ยโดนกูทั้งนั้น
อือ
กูว่านะกูโดนของมึงหลายอย่างแล้วกูสงสัยหลายทีแล้ว กูคิดว่าคงไม่ใช่มั้ง ไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้กูตำตาเลย
ไอ้กดผิดอีกแล้ว ยังไง
ใครจะวิ่งทันวะ
มีกดผิดมีกดผิด
เปโซเปโซมันต้องมาแล้วพี่น้องเอ๋น้องเอ๋ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวทุกคนฮีโร่มาแล้ว
เอา
เฮ้ย
ย่า
มึนมึนมึน
เต่าน้ำแข็งเต่าน้ำแข็งไปโดนที่เออ
เดี๋ยวพี่ ตรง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 
ไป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 
ตรงตรงตรง
เดี๋ยว มึง
ตรงตรงตรงไม่ต้องตรงมาหลังก่อน
หยุดเดี๋ยวนี้
ตรงมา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 
นี่ นี่
ตรงมาดิ
นี่
เฮ้ยแล้วไม่ส่งมาวะ
<laughs> เอ้ยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ อืม เอออุ้ย
เหี้ยบอลโค้งเวอร์เกิน
เอามา แม่งไม่ไม่ skip ด้วย
<laughs>
<laughs> ทีตัวเองไม่ skip ด้วย
ต้องรู้แล้วพี่ยิงยังไงแต่ต้องไม่บอกพวกพี่หรอก
บอลน้ำแข็ง
<laughs>
มึง นี่ไง <laughs> ไปแล้วไป กินเต็มตัวเอาเอาอย่าแม่มันมันส่งให้ตัวเองวะ
ไม่ใช่น้อง
อุ้ยเหี้ยโดนสวนแล้ว
รอนปีกขวาปีกขวาปีกล่างปีกล่างน้องรออยู่ที่เดิม
ขวาไหนวะ
เจอกันที่รูเดิม
อะไรวะเนี่ย
<laughs> กดผิด โอ้โห
เออ
<laughs> มันต่อเนื่องแล้วมันต่อเนื่องแล้ว
บอกเลย
เราเราส่งบอลไปต้องยิงมาคืนนี้ส่งบอลมาต้องยิงมาคืนนี้
เอา เฮ้ย
แต่ว่าตัวมันกดวิ่งตอนยิงอ่ะมันแรงขึ้นนะพี่
นี่
รู้คิดเองหรือเปล่า
อุ้ยพี่เคสวยพี่เคเฮ้ยใครเป็นพี่เคหน่อยเฮ้ย
โอเค ไม่เป็นไม่ได้พี่มันล็อกไม่ได้มันต้องจับบอลก่อน
มันสลับกันช่วยไหม
พี่ก็ส่งบอลมา พี่ต้องไปต้องพี่
ไม่ใช่กู
เอาไง
เอากินเอา
<laughs>
เอ้ย โอ้ยโหรับบอลไม่ติด
อะไรไงก็ชนะพี่
เอออย่ายุ่ง
ส่งมาส่งมาส่งมาส่งหน้าเลยเปิดเลยเปิดเปิดไกลเลย
เอากินเอาทำไม่ได้นะ เออ อ้าวชิบหายแล้วกูปล่อย
ถามพี่
กูช่วยกูช่วยกันแนวหลัง นี่อย่ามายุ่ง
น้องรอหน้าน้องรอหน้าเปิดไกลๆได้เลยเปิดไกลๆได้น้องรอต้องรออยู่หลังต้องรออยู่หน้า
นี่อย่ามายุ่งไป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  เอ้ยโอ้โห นั่นคือมึงไกลแล้วใช่ไหม
โอ้โห ง่ายจังวะ
เออ
ไปก่อนไปก่อน
ไปไปเดี๋ยวกูรอรับแนวหลังไป โอ้ยโอ้โหชนเสา
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันต้องมีคนค้ำหลังคนนึงอะ
โอ้โห
<laughs>
อ๋อต้องเล่นตัวนี้ก่อนถึงจะปั่นได้โอเค
นี่ไงเอาเดี๋ยวทศเราต่างคนต่างปล่อยบอลเลย
พี่ส่งมาดิพี่
ไปไป
บอลอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ
กูอยู่ข้างหลังเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูค้ำหลังให้มึงไปอย่างนี้เลย เออ
เอ้ย
เอาว่าเอาว่ามันได้มันได้สูตรแล้วอะ
skip เลย skip เลย skip เลย
มามาไอไอรีเจนมาดิ
นี่ไงบอลน้ำแข็ง
เอาไอรีเจนมาดิส่งมาไปกับพี่รถน้องมีสูตรน้องมีสูตร ไปก่อนไปก่อน
กินได้กับทศเลยเดี๋ยวพี่
โอ้โห
support อยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
พี่เป็นกองหลังให้ นี่เห็นปะโอ้พอมีกองหลัง
เอาไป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 
พอมีแนวหลังแล้วแบบเราแข็งแกร่งจัดอะ
ใครจะวิ่งทันวะ พี่น้องพี่น้อง
อุ้ย
อุ้ย
โอ้กองหลัง
ใครจะไปรับได้วะ
กองหลังไม่กระโดดแล้วมะ ไอ้โถยแม่งขี้แอกอ่ะ
ไอ้เหี้ยมัน
ขอเถอะวะ
พี่น้องมาตรงพี่
ขอเถอะวะ ขอเถอะวะ
เอาง่ายจังวะ โอ้โห น้องเต่าต้องวิ่งมายิงดีกว่า
หยุด เย้ ยี่ ยู
น้องเองน้องเองพี่น้องเองดูดูดูอ้าว
เย
บอลตายบอลตายบอลตาย
้
เย
เฮ้ยได้
้
ดูดิดูลูกแรกดิ
ได้สามแต้ม
โอ้โหสวยจัดลูกนี้
โอ้โห
โอ้สวยเลยที่ยิงเข้าซอกเสาแรก
เฮ้ยนี่ใครยิงนี่ลูกนี้ นี
นี่่
ลูกเช็ดมุมอ่ะไอ้เหี้ยลูกเช็ดมุมเช็ดมุมอ่ะ
ชนคานอ่ะ
นี่ของก
แล้วทำเป็น
ู
อะไรนี่ใช้ท่า skill นี่ไม่นับ
เอาไม่นับด้วยแต่กูได้สองแต้มนะ
ไม่เท่าไหร่อ่ะเนี่ย น้องก็ได้สองแต้ม นี่สวยกว่าดิลูกนี้โอ้โห
<laughs>
แล้วน้องไม่ยอมน้องยิงใหม่ น้องไม่ยอม เอาคืนนี่
เมื่อกี้มันชอบยิงชนคานตรงนั้นจริงนะ
เอามัน
มุมเดิมเลยมันได้ศูนย์แล้วไง
ไม่มันมุมเดิม
แหมพอไปของกูนี่มึงกดอย่างไวเลยนะ
อะไรพี่ มันมันขึ้นในกฎแล้วไง
เดี๋ยวกูเป็นแนวหลังให้นี่พอกูอยู่แนวหลังแล้วแบบว่าเรานี่ไงเรามีคนคนรับไง
ไม่ชัด โอเคโอเค อีโก้ยีทเขาไม่ยืนหลังกันหรอก
อ่าได้งั้นเดี๋ยวกูไปยืนหน้าเลย
พวกยืนหลังคือพวกที่อ่อนแอ
เออปล่อยหลังแตกเลย
ใช่ไหมพี่ทศ
<laughs> น้องมึงพูดเองนะทศ
ส่งมาให้น้องพอพี่น้องยิงเอง มุมบนเลยเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ เฮ้ยอันนี้มันชนะมาเหมือนกันนะตัวเนี้ยน่าจะเก่ง ไม่เท่าไหร่ไว้ ตัวนี้ก็ชนะมาเหมือนกัน
ส่งได้แล้ว
<laughs> นั่นไง
ไอ้เหี้ยเอ้ย วิ่งอย่างเลยเมื่อกี้
เอ้ยงง
พี่มาเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งคืนให้ส่งมาเลยเดี๋ยวส่งให้ช่องนี้
ทศทศมึงยิงนะ
สวยพี่
เฮ้ยกดแล้วกดแล้วกดยังไง
โอ้โหเดดบายเดไลท์
ไม่
เดดบายเดไลท์เมน
ไม่เข้าไปใช้
เดดบายเดไลท์
โอเคโอเค มากูยังไม่รู้กดอะไรอ่ะอุ้ยโห
โอ้โห
โอเวอร์เลยไม่ดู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 ไม่
เออ เรามีแนวหลังได้ยังนี่
ไม่พี่พี่พี่ยิงบ่อยๆ
ดูไม่ดู
พี่กอนมาพี่กอนส่งมา
เฮ้ยรอบนี้กูจะกดใช้ของไม่ได้นะ
มันอยู่ฝ่ายขวาพี่โยชิเราอะ
เออว่ะ <laughs> ทำไมไม่ไปส่งฝั่งนู้นสักทีวะ
พี่
เข้ากลางคนนึงเข้ากลางคนนึงเอ้า
พี่ส่งให้ตัวเองไม่ใช่เหรอ
นี่ นี่
พี่กอนส่งกลับมาพี่กอนส่งกลับมาแล้วทำไมเอาโยชิไปยืนหลังนี่
มันอยู่ไกลเกินนะ
ใช่ไหมนี่
ก็มันเป็นตัวให้พี่ใช้ได้ตัวเดียวพี่ก็จะเอาตัวนี้ดีวะ
พี่ เดี๋ยวส่งคืนให้
ไป โอ้โหดีนั่นก่อน
เอายิง
เอาส่งมา
โดนเสียบ
เฮ้ย
เฮียอะไรกับกูนี่ กูเป็นหน่วยป้องกันเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเวอร์เดี๋ยวมันยิงเวอร์นะไอ้สัส
เอาโดดรับกันเร็วข้างหน้า อย่ายุ่งดิอย่ายุ่งดิ
มุมนี้มุมนี้มุมนี้
โอ้โหหัวสั่น มัวนักหน้าพวกมึง
กูโมงไอ้เหี้ยนี่ทิ้งก่อน
ใครได้ลูกวะ
กูไปไปไป
อืม เอาเดี๋ยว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  อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ไปพี่
โอ้โหว้าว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 
อย่าให้มันปาคืนนอน
โมงให้ขนาดนี้ อืมปิดกำแพงไปก่อน ออกไปออกไป
ใหม่พี่อีกรอบ
น้องกูจะโชว์
แก้ตัว
น้องกูว่าวสองรอบแล้ว
ไม่พี่ทศ พี่ทศแก้ตัวพี่อีกรอบพี่ให้อีกรอบให้อีกรอบ
อีกรอบอีกรอบอีกรอบเดี๋ยวกูคุ้มกันมึงเองเพื่อน
ดีดีแล้วเดี๋ยว
เออส่งให้รถส่งให้รถส่งให้รถ
ไม่เปลี่ยนตัวแล้วกูไม่เปลี่ยนตัวแล้ว <laughs> อีกรอบนึงอีกรอบนึง
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เดี๋ยวตรงไหนเดี๋ยวตรงไหนพี่ทศรอหน้าเลยรอหน้าเลย
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เออเราหน้า
เออโทษโทษต้องได้แหละ
ไปพี่
เดี๋ยวกูคุ้มกันคนที่ยุ่งเอง
เปโซเปโซ เปโซเปโซ
นี่
<laughs> แล้วจะไปจ่อหน้าเลยในกรอบมันทำไมล่ะก็รู้อยู่
อย่ายุ่งไปด้วยไป
เอาใหม่พี่เอาใหม่เดี๋ยวเคลียร์ให้เคลียร์ให้
ไปไปไปเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ไปไป เออ ไปเลยเพื่อนเดี๋ยว
อีกที่อีกที่อีกที่
ลูกหน้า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  เราต้องมีสักลูกที่เป็นของเราเว้ย
เออ เออ
อืม
เคลียร์ทิ้งแม่งกันหมดอ่ะ
เอาดิเอาดิ
<laughs> เฮ้ยยืนหน้าเลยกูไม่ลงละยืนหน้าเลย
เอออยู่นั่นแหละ
เชื่อมั่นเชื่อมั่นในทีม
นี่ไป
เคลียร์ไปพี่
ไปรถไปไปเอามากูกันให้
<laughs> โอ้โหสี่พี่อย่าไปอยู่ในกรอบ
<laughs> ไปไปเลยไปเลยไปเลยลุกเร็วลุกเร็วลุกเร็วไปใหม่ไปใหม่เอา
อ๋อ
เอาไป
พี่กอนบนพี่กอนบน
ต่อพ่อเล่นต่อ
อืม ไม่ใช่มึงละกิน
กดส่งไม่ติดอะกดผิดปุ่มไม่รู้
เออ ไอ้โทษไอ้โทษ เขาส่งให้ตัวเองส่งให้ตัวเอง
ส่งวีส่งให้ตัวเองดิส่งให้ตัวเองดิแล้วไม่กดส่งอะ
เอาเอาไป อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
อ่ะยิงยิงยิงเออแหละ
ยังอีกอะ
ไวจังวะ
มันไวมากมันไวมาก อืม
โอ้ยอ้วนนี่
ส่งส่งไปก่อนส่งส่งส่งเดี๋ยวส่งพี่ต่อ
เอา
เดี๋ยวคุมยังพี่
คุมแล้วคุมแล้ว
เอาพี่เอาไป
เอา
ชาร์จ โอ้โห
อือ
แล้วคือแบบเหยียบเส้นโทษเลยอะ
โอ้ยได้แล้วได้แล้วรอบนี้ โอ้โหยังอีกเหรอ
โอ้โห
ยังอีกเหรอ
อย่ายุ่งดิ
ยังไม่เข้าอีกเหรอ พี่ใช้งั้นเปลืองพี่ต้องใช้ตอนจะยิง
ไปรถไป
พี่พี่ตรงไหนพี่ตรงไหนปีกบนปีกบน
ไปรถ
ยิงเลยก็ยิงเลยก็ได้ต้องดูอยู่
ไปไป
ยิงเลยก็ยิงเลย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 
อย่ายุ่งดิมึงอย่ายุ่งดิเพื่อนกูจะเกิดวันนี้เพื่อนกูจะเกิดวันนี้
อ๋อ วันนี้กูต้องเกิด
อืม ไอ้ทศเร็วกินห้าสิบวิแล้วก็กิน
โอ้ยวิ่งสุดแล้วพี่ ต้องหาตัวพี่ด้วยจะไม่เจอตอนนี้ ส่งครับพี่ต้นพี่
มันเป็นโยยัง เอาไป ต้องได้แล้วล่ะ
อะไรอ่ะ มันดีเลยปะเนี่ยน้อง โอ้ยโดนสะเทือน
<laughs> ไปเอามาไปเอามาไปเอามา
มาแล้วคือแรกลูกก่อนพี่
อุ้ย
เออ กูยิงท่าไม่ตายยังยิงไม่เข้าเลยพี่
<laughs>
มันดีเลยโอ้ย frame rate นะแบบว่ายังไงอ่ะ
แบบว่าอ้างอ่ะ
เออแบบอ้าว
เดี๋ยวใช้ของไปก่อนใช้ของใช้ของใช้ของเคลียร์เลยใช้ของเคลียร์เลย
เฮ้ย เฮ้ย
กูรับกูรับกูรับ
เออ
จับมาจอพี่ตรงตรงคนได้ตรงคนได้ไม่ยิงให้
เออต่อไปต่อไป
ส่งไกลยังไงวะส่งไกลอ่ะ
กดค้างกดค้าง
พี่เอา
เอาเอา
ยิงเฮ้ยอย่า
ตัวมันไหลไปแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนยิงนะแพ้เลยนะ อย่าโดนยิงอย่าโดนยิง
หยุด ถอดไป
ทดเอาไปทด
เอาไปพี่ทศ
เอา
ตัดสิน
เอ้ยเอ้ย ชิบหายแล้วไป
เออ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราเราอยู่เราเราต้องไปเจอกันอีกคนหนึ่งพี่
เราแค่อยู่อันดับสองเว้ยเราต้องเขาเขาสองทีมเขาสองทีม
ไปอยู่ไปอยู่หลังด้วยเหรอวะ
<laughs>
กูยิงกับ
ไม่
ลูกเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
ไม่เป็นไรเรา
เป็นแค่คิดที่สองของขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีชิงไงนี่ไง
ไอ้แต่แก้แค้นพี่
รอบนี้เราต้องทำให้ได้เว้ย
หมอนี่ตัวเวอร์ด้วยเปลี่ยนสีเขียวใส่สีเขียวเหมือนพวกกูด้วย
เหมือนเป็นตัวสีเขียวเหมือนกัน
พวกเราสีฟ้า
ไปตัวสีเขียวไหม
มึงต้องยิงให้ได้วันเนี้ย เอานะ ready ไป
ไอพี่
โอ้
เปลี่ยนตัวให้เรียบร้อยทด
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
อือเออ
โยชิโอลี่โยชิโอลี่
จ้า ได้เลยโยชิโอลี่เอาไป ยิงคุ้มกัน
ยิงพี่
อี
<laughs>
ดูแลโยชิจ้า
อะไรครับเนี่
อือ
ย
ทดไป ยิงเลยรถดิ
โยชิโอลี่โยชิโอลี่
ยิงพี่
กด
แก้แค้นมันพี่มันเคยทำเรา
กด ยังอีกอ่ะ
เฮ้ย เดดบายเพลเยอร์ในสัตว์
อย่ายุ่งดิ
พี่กอนพี่กอนส่งมาหน่อย
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
น้องก็ส่งมาส่งมาฮะ
เออเอาเด้อ
ตรงนี้ก็ได้พี่ตรงนี้ก็ได้ได้ไหม <laughs>
เฮ้ย
ต้องกดก่อนต้องกดก่อน
ทำไมทำนี่มันเดิมเลยอะ
ต้องกดก่อนผมต้องกดก่อน
แล้วกดก่อนพี่ตอนเล่นก็เป็นตอนแรกอะแต่ว่าพอเล่นบ่อยๆก็เดี๋ยวก็ชิน
อุ้ยเกือบ
กูยังไม่ชินเลยกูยิงสิบลูกแล้ว
เข้ากับ
พี่พี่กอนส่งมา
ทดเอา
สวยพี่
เออ
เฮ้ยได้ใกล้ได้เกือบแล้ว
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
เหลือบนเหลือบน
มีแล้วมีทรงมีทรงมาหนึ่งเส้นแล้วมีทรงมาหนึ่งเส้นแล้ว
ตันตันมันตันนะเว้ยมันตันอยู่นะเว้ย
ไปอีกแล้วไม่มีใครอยู่ข้างหลังอุ้ยสวย
เออ
อย่ายุ่งดิมึงอ่ะ
พี่กอนส่งมาส่งล่างพี่ล่างต้องขอดิ
เฮ้ยทศยืนนิ่งอืม อืม
กูรอบอล
อืม
เอาเลยยิง
อืม
อุ้ย
ปุ๊ก
เวอร์จัดเวอร์จัด
ย่า
ใครพี่กอนเหรอ
ไม่ใช่กูอ่ะ
เอาก่อนสองแต้มไหม ผมเข้าไปทั้งคนทั้งนู่น เอาโยชิไปทศ
คือเป็นนักเตะที่ลืมที่ เฮ้ย
<laughs> แปลกๆแล้ว เอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ จ้า จ้า จ้า
พี่กอนส่งมาได้อะพี่ทำอะไรอ่ะ
ติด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  เอามันติดกันเอง
เอามันอัดกันเอง
หยุด หยุด อือ
หยุดเสียที
อุ้ย
เกยิงนะ
ไปเลยกูคุมหลังให้ เออ ฟุตบอลกำลังร้องไห้ อืม ทศโยชิเร็ว ไป
ป๊อป
อืมอือ เฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ย ไม่เกี่ยวแต่ว่าได้อยู่
ตรงมาอืมอีกนิดเดียวเว้ย
ต้องเขียวอะถึงจะร้อยเปอร์เซ็นต์
มาแล้วมาแล้วอืม อืม ไปโยชิคุง กูโคตร spoil เพื่อนกูอะตอนเนี้ย
โอ้โห
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
หรือกูต้องฟังเสียง ใส่หูฟังไหม
แล้วแต่มึงเลยเผื่อจะมีโฟกัสด้วย เออ เออ ฮอตเอามา โอ้โหนานนั้นเลยไม่ได้
เฮ้ยอย่าเข้าไปในกรอบ
นี่ไงน้ำแข็ง น้ำแข็ง
ไอ้เหี้ย โดนกูโดนกู
กูจะไอ้ใช้โดนโย ลูจิไงมันมีสามตัว
แล้วโยชิไปไหนนี่
ย่า
เชฟ
เออใคร
โยชิไปไหน
ไอ้กี้นั่นดิ
ไอ้กีมันเอาโยชิไป
ขำอยู่คนเดียวเลย
มันเอาโยชิไปซ่อน
โอ้โห ลงไปนอนหมดแล้ว
โอ้ย โยชิ ฟุตบอลกำลังร้องไห้
ไม่อัดจนลงไปนอนร่วงหมดแล้วส่งบนพี่ส่งบน ต้องออกยิงมุมนี้ดิ
เฮ้ยทดเร็ว เอา หยุด
ยิงเลยพี่ไม่มีใครละ
เอ้า
เออ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ทดเต็มตัว
ลองต้องขอขอลูกนึงขอลูกนึง
ไป
ผมไม่ให้เลยเหรอ
ไม่แล้ว
อีโก้เหรอ
อีโก้ จนกว่าไอ้ขี้ที่จะยิงได้อะที่จะ
อะไรไอ้สัตว์
ส่งให้อิน
งั้นอยู่หลังก็ได้ แล้วรออยู่หลังพี่ยิงเองก็ได้
เออ โอ้เออสวย
อยู่อยู่มัน
เออสวยเดี๋ยวไปช่วยไปช่วย
เอาพี่พี่เอาเลยพี่เอาเลย
อืม ทดเอา ไปไปไปเออ
ส่งเลยส่งเลยยิงเลยพี่
เออ
เออโคตรช้า
ไม่อันตีแล้วเว้ยเพื่อนกู เอาไม่ดูด้วย
ไม่ดูเลยไอ้สัตว์
ไม่ดูด้วย
ไม่ดูไม่ดู โมโห
ไปเลยทุกคนลุย น้ำแข็ง
ไอ้กีนมันเลี้ยวหักไอ้กีนมันหักหลบต่อหน้ากูเลย ส่งให้กู
เอาเย่โดนกิน
กีนน้องชาย
เฮ้ยโดนดี
เฮ้ยพี่พี่คุมกันเอายิงเลยพี่อย่าอย่าเข้าไปในกรอบออกมาก่อน
เราจะส่งให้ตัวเองเลย เออไม่ต้องอันตีแล้ว
เออ
ไอ้ยิงโคตรคมอ่ะ พี่ทำได้ไงวะ
แม่งอันตรงอันตีอะไรกดไม่ได้กูยิงธรรมดา เฮ้ยกูไม่เอาโยชิแล้วใครจะเอาไปเลยมาแล้วมา
น้ำแข็ง
อือ
อ้าวชิบหายแล้ว
โอ้ มึงใช่ไหม
เอาดิพี่
มึงใช่ไหม
เอาดิพี่ขอขอดิพี่
โทรหน่อยน้อง
นี่จะไม่เหยียบกรอบนะเมื่อกี้
กินเอากินเอากินเอา
กูว่าโดนตบ
รอซ้ำรอรอซ้ำรอซ้ำรอซ้ำอยู่
อ้าวมันไม่กระโดดประกาศน้องต้องสารรีบกด
พี่รอซ้ำพี่รอซ้ำพี่รอซ้ำ
อ้าว
กูอยู่นี่ตัวนึงอ่ะโอ้โห แม่ง
น้องเล่นตัวนี้ดีกว่าพี่ตัวนั้นยิงไม่เป็น โอ้โห
อย่าแย่งบอลโอ้ โคตรเกิน
เล่นอะไรนะ
เฮ้ยมันจะเอาเวอร์มันจะเอาเวอร์
ไอ้ไอ้อุ้ย
เอาเวอร์อุ้ย
อะไรไม่อะไรไม่ได้มาคิวได้มาคิว
เฮ้ยกูโหม่งไปแล้วเมื่อกี้ยิงทันได้ไง อัดเข้าไป
ยิงไม่ก่อนอยากยิงไม่ได้ยิงนานแล้ว ไอ้กีไม่เดินไอ้กีไม่เดินเดิน
เอากดผิดกูต้องกด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้
โอ้ยกีแม่ง เอ เอฟ เค เลยมึงดูดินิสัย
มันหมดเวลาแล้วว่าไม่ทำอะไรวะ
อ๋อ
ที่สองของลีกว่ะ เราต้องเราต้องลุ้นให้ตรงนู้นแพ้นะแล้ววัดเบรกวัดไทยเบรกนะ
เฮ้ย
<laughs> นี่ไง เราได้ถ้วยไง เฮ้ยเราพลิกว่ะ เย้
โอ้ยเรามีเจ็ดแต้มเรามีเจ็ดแต้ม
เราได้ถ้วยระดับตำบลแล้วว่ะ นี่ไงต่อไปถ้วยระดับ อำเภอ อ๋อนี่นี่ตำบลก่อน ปลดล็อกถ้วยระดับถ้วยระดับอำเภอแล้ว เรายิงไปกี่ลูกวะนี่ ไม่มีบอกด้วย